สวัสดีครับ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรเสริมสร้างเติมความดี ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย ล้วนลงเอยคืนกลับ ลับชีวัน สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านที่เคารพ มารับฟังเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด เพื่อที่จะได้เตือนสติกัน ในหัวข้อของ วิชาชีวิต ครึ่งชีวิตหลัง ที่เราสามารถเลือกน้อมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตปัจจุบันในขณะ สุขใจสงบใจ พร้อมด้วยเบิกบานใจกันนะครับ เรามารับฟังกันเลยครับ วิชาชีวิตครึ่งชีวิตหลัง ขอทบทวนในวัย สี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบ ปี เป็นวัยที่ความรู้ภายนอกบูรณาการสู่จุดสูงสุด บางคนอาจจะเป็นผู้นำที่สูงสุด ควบรวมสังคมเป็นหนึ่ง บางคนอาจมิได้ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ บางคนอาจมิได้มีอำนาจวาสนาไปกว่านี้ แต่ทว่า ภายในนั้น เต็มไปด้วยคำถามมากมายที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิต บางคนอาจจะมีความเสื่อมถอยคลืบคลานเข้ามาใกล้ประตูหน้าบ้าน บางคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามสู่อดีต บางคนยังตั้งคำถามสู่อนาคต เวลาช่างผ่านไปรวดเร็ว จากร้อนดั่งไฟ ลดละสงบเย็น เย็นเพราะสังคมบังคับ เย็นเพราะรู้เห็นด้วยประสบการณ์ เย็นเพราะหมดอะไรในความทะยานอยาก บางคนนั้นเส้นผมอาจจะเริ่มขาว ผิวหนังอาจจะเริ่มหย่อนยาน ความงดงามทางกายอาจจะเริ่มไม่เป็นที่พึ่งพา เป็นช่วงเวลาแห่งการเป็นสะพานถ่ายทอดความรู้ สู่ชนรุ่นหลัง มิใช่ผู้ข้ามสะพานอีกต่อไป ช่วงเวลาถึงห้าสิบปีนี้ ก็เป็นวัยที่ได้ผ่านร้อนหนาว เป็นวัยที่ได้ผ่านความสงบ ผ่านความวุ่นวาย บางสิ่งค่อยๆตกผลึก ถือว่าเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณ ในความเปลี่ยนแปลงครึ่งหลังของชีวิต ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ปีถึง หกสิบ ปี หกสิบ ปีนั้น คือวัยแห่งความเป็นปราชญ์หรือไม่ก็เป็นปีศาจ บางคนอาจจะเป็นปราชญ์แต่หลายคนก็อาจเป็นได้แค่ปีศาจ เพราะมีอำนาจ แม้ไม่ฟังใคร อำนาจนั้นย่อมเผาตนและผู้อื่น บัลลังก์ทุกองค์กร ถูกยึดครองด้วยมนุษย์วัยห้าสิบกว่าปี แม้เป็นปราชญ์ความรู้ทิศทางย่อมหลั่งไหล รวมตัวเกิดเป็นหนทางใหม่ แม้เป็นปีศาจทุกอย่างส่วนรวมย่อมถึงทางตัน เพราะมิเปิดโอกาสให้ผู้ใดเติบโต สำคัญว่าตน หกสิบ ปี มิได้วัดความสำเร็จที่ความมีมาก หากแต่วัดความสำเร็จที่ใครนั้นสามารถสละได้มากกว่า มิได้วัดที่ใครมีวาทศิลป์ แต่ทว่าวัดที่การรับฟังด้วยจิตเมตตา หกสิบ ปี คำว่าเมตตา ควรเป็นแก่นสารเนื้อตัวของชีวิต เป็นวัยที่เป็นหนึ่งเริ่มกับความชรา แขนขาก็เริ่มไร้เรี่ยวแรง โรคภัยไข้เจ็บเริ่มเข้ามาทักทาย บางรายก็สามวันดีสี่วันไข้ บางรายหนึ่งปีที่ผ่านไปจากวัยนี้ อาจจะเป็นมะเร็งฉับพลัน กลิ่นไอธรรมะเริ่มหอมหวาน วัดวาอารามเริ่มเข้าใกล้ สาระดีๆข้อคิดดีๆเกี่ยวกับชีวิต เริ่มเข้ามาค้นหาใกล้ตัว ชีวิตนั้นเข้าสู่หนทางทวนกระแสของชีวิต คำถามที่ว่าชีวิตคือสิ่งใด ก็เริ่มกลับมาวนเวียนอีกครั้งชัดเจน มิอาจหลีกหนีหลบเลี่ยงไม่ตอบคำถามในความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อายุ หกสิบเอ็ด ปี ถึง เจ็ดสิบ ปี ความสุขทางกาย มิอาจเติมเต็มชีวิตได้อีกต่อไป เสียงเพลงขับขาน แต่ประสิทธิภาพแห่งการฟังเริ่มลดน้อยลง ข้าวปลาอาหารรสอร่อย สมควรที่จะห้ามใจ เพราะถ้ายิ่งกินมากก็คล้ายกับนำพิษภัยเข้าหาตัว ช่วงวัยนี้มิสมควรอยู่กินใช้ตามใจกิเลส เป็นวัยที่ควรกินพอดี ควรอยู่พอดี ความยึดติดการงาน ความยิ่งใหญ่ชื่อเสียงของชีวิต สมควรที่ถูกเก็บเข้าลิ้นชักไว้ จากนั้นในวัยนี้ให้ใช้ชีวิตเพื่อเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าชีวิตบางท่านนั้นอาจจะไม่เหลือมากแล้ว รวมกระทั่งถึงสิ่งใด ถ้าไม่จำเป็นต่อชีวิต ก็สมควรตัดทิ้ง เพราะชีวิตนั้นเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ในวัยนี้ควรพูดคำว่าขอบคุณให้บ่อยๆ ควรพูดคำว่าขอโทษให้บ่อยๆ ส่วนเสียงโอ้อวดอ้างความสำเร็จครั้งเก่าก่อนนั้น ควรเก็บไว้ในลิ้นชักที่ลึกที่สุด ใช้ชีวิต เจ็ดสิบ ปี เพื่อหาน้ำมาเติมจนแก้วล้นแล้วล้นอีก เททิ้งให้หมด ให้กลับกลายเป็นเด็กน้อย ไม่รู้อะไรสักอย่าง ก็ถือเป็นการเกิดใหม่ในร่างกายเดิมของชีวิต ในความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีถึง แปดสิบ ปี แปดสิบ ปีแล้วสินะ นี่เราอยู่มาได้อย่างไร จากนี้ไปไร้สิ้นตัวตน ฉันไม่รู้อะไร ฉันอาจจะเป็นเพียงอากาศธาตุ ฉันคือผู้รับฟังเท่านั้น ฉันมิมีความคิดอ่าน เธอจงพูด ฉันจะฟัง ถ้าหากเธอโกรธ ฉันจะดับไฟให้เธอเอง ความเก่งกาจนั้นถือเป็นเรื่องที่น่าขัน ความยิ่งใหญ่นั้นถือเป็นเรื่องที่ล้อเล่น ต้นไม้ ใบหญ้า ยิ่งใหญ่กว่าตัวบทกฎหมายและเงินตรา แปดสิบ ปี เรียนรู้ไว้ วางจิตได้เช่นนี้ ถือว่ายอดคน ในความเปลี่ยนแปลงของชีวิตจาก แปดสิบเอ็ด ปี ถึง เก้าสิบ ปี ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมดา ชีวิตอันธรรมดาสามัญนนั้น จังประเสริฐงดงามที่สุด ส่วนความตายนั้นคือของขวัญ การที่ได้มีชีวิตอยู่ คือการตระหนักรู้ในความหมายที่มิอาจสื่อสาร เกิดและตายนั้นคือสิ่งเดียวกัน และในความเปลี่ยนแปลงของชีวิต อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีถึงร้อยปี ดวงตะวันสว่างจ้า สายลมพัดพาความอ่อนโยน ท้องฟ้า สายน้ำ เยือกเย็นอบอุ่น แม้ไม่เอื้อมถึงคำว่าตลอดไป แต่ชีวิตนั้นช่างงดงาม เกินบรรยาย สุดท้าย ขอน้อมนำคติคำกรอน และข้อคิดดีๆกันนะครับ ตะวันลาดุจธรรมประจำโลก เสื่อมสุขโศกโลกเปลี่ยนไปเวียนว่าย ต่างมีเหตุมีผลดลพาไป คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นทุกวันคืน อันสุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา มีสี่คำที่เราควรคิดไว้ดังนี้ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ไปไม่กลับหมายถึงวันเวลาที่ล่วงผ่านไปแล้ว ไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนได้ หลับไม่ตื่นหมายถึงคนที่ยังหลงอยู่ในโมหะ หลงอยู่ในกิเลส สร้างแต่เวรกรรมไม่จบสิ้น ฟื้นไม่มีหมายถึง สังขารของเราที่นับวันแต่ร่วงโรย ไม่สามารถย้อนกลับคืนได้ เราควรอยู่อย่างมีความสุขในปัจจุบัน และหนีไม่พ้น หมายถึงกรรมที่เป็นผลการกระทำที่เราได้ทำทุกวัน ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะหลีกหนีผลกรรมนี้ได้ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากอาจารย์พศินอินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้ติดตามเพจมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ